ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดี ให้เราลงมือปฏิบัติและกระทำเลย ถ้าเรามากระทำในช่วงเวลาที่มันผ่านไปแล้ว หรือมาคิดที่อยากที่จะทำหลังจากที่มันผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปนานแล้ว มันไม่ทันสถานการณ์ครับ สิ่งที่เราคิดวันนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำเมื่อในอดีต เพราะฉะนั้นการที่ผมยืนหยัดและทำคลิปแบบนี้ออกไป ทำช่องแบบนี้เพราะผมคิดว่าอะไรดีมีประโยชน์ผมพูดออกไปเลยครับ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไป เก็บไว้ ผมไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปคิดเหมือนคนอื่น เพราะการที่เราคิดแตกต่าง ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหรือหนึ่งวิธี ที่ทำให้หลายๆคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นว่าภายในโคกหนองนานะครับ ด้านหลังเป็นบ่อน้ำ เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ คิดว่าฝนจะตกที่นี่หนักมากเพราะว่าเมฆตั้งเขาแบบดำทะมึนเลยนะครับ รีบขับซาเล้งกลับบ้าน พอไปถึงบ้านก็เจอฝนตกอย่างหนักนะครับ แต่เช้านี้มาที่โคกหนองนานะครับ กับ ตกเพียงนิดหน่อยนะครับแทบจะไม่มีน้ำเลยนะครับแค่ดินเปียกเฉยๆนะครับ ลงไปท้องไร่ท้องนาก็ไม่ได้มีน้ำเลยนะครับ ก็เลยได้ทำการเปิดน้ำบาดาลนะครับระบบโซลาร์เซลล์ นี่แหละครับท่านผู้ชม บางครั้งเราคิดว่า บางอย่างมันจะเกิดขึ้นแต่มันกลับไม่เกิดขึ้น ระยะทางจากบ้านผมกับที่นี่ก็ไม่ได้ไกลกัน แต่ฝนก็ไม่ได้ตกที่นี่ เห็นไหมครับว่า แต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละ วันแต่ละเวลา มันขึ้นอยู่กับ ใครจะโชคดีมากกว่ากันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเราควบคุมไม่ได้ ก็อยากฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยนะครับแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือพวกเราต้องเตรียมความพร้อม อย่างผมเองก็ได้ติดตั้งระบบบาดาลไว้แล้วเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้กังวล ฝนจะตกไม่ตกถ้าไม่ตกผมก็เปิดเติมน้ำลงไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้เตรียมความพร้อม สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยเล่าให้ฟังนะครับ การที่คุณหมอมาออกคลิปแบบนี้ในการทำโคกหนองนา ในการให้แนวคิดกับท่านผู้ชม คุณหมอมีจุดยืนหรือมีมุมมองอย่างไรถึงได้ออกคลิปแบบนี้ออกไปอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่าน ก็คงจะมีการตั้งคำถามว่าผู้ชายคนนี้คือใครทำไมมานั่งบ่นมานั่งเล่าอะไรให้พวกเราฟัง หลายๆ คนก็จะมองข้ามไม่ได้มาดูหรอกครับ ก็จะเลื่อนผ่าน แต่หลายๆ คนที่ได้มีโอกาสติดตามและรับชมรับฟัง ก็มีทั้งที่ติดตามอย่างต่อเนื่อง และก็มาบ้างหายไปบ้างนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเล่ามันคือเรื่องจริงของชีวิต มันคือสัจธรรมของชีวิต FC หลายๆ คนที่ได้มีโอกาสได้โทรคุยกับผมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก็ได้ขอบคุณผมที่ได้ยืนหยัดทำคลิปเรื่องราวแบบนี้ สิ่งที่ผมอยากที่จะให้ข้อคิดพวกเรานะครับทำไมช่อง MANA SRICHAN ผมถึงยืนหยัดที่จะทำคลิปโคกหนองนาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชีวิตสร้างอนาคต ผมมองว่าคลิปต่างๆเหล่านี้ ถ้ามันถูกนำเสนอหรือถ่ายทอดที่เป็นเรื่องจริง ที่เป็นวิธีการที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนคนไทย หรือคนต่างชาติได้เข้าใจถึงสัจธรรมชีวิต จะได้รู้ว่าเส้นทางของชีวิตของแต่ละผู้คนจะเจออะไร เพื่อที่จะให้พวกเรานั้นได้วางแผนชีวิตอย่างถูกต้องทำไมวิถีชีวิตของผู้คนถึงมีทั้งคนที่สบายคนที่ยากลำบาก คนที่เจริญก้าวหน้ากับคนที่ล้มเหลว เพราะพวกเราเองโดยส่วนใหญ่ เราไม่ได้เกิดมาจากความพร้อม ครอบครัวของแต่ละคนเอง ไม่ได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น หรือครอบครัวที่มีความรู้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่เกิดมาจากครอบครัวของคนทั่วไป หาเช้ากินค่ำชาวไร่ชาวนา แล้วจะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร แล้วหลายๆคนหลังจากที่เรียนจบการศึกษามา แล้วก็ไปทำงาน สามารถสร้างชีวิตได้อย่างเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ แต่หลังจากนั้นก็กลับเจอวิกฤตชีวิตตัวเอง ผมก็ได้เอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ มานำเสนอมาถ่ายทอดท่านผู้ชม เพื่ออะไรครับ เพื่อที่พวกเราจะได้ตระหนัก และรู้ว่าสิ่งที่เราควรที่จะวางแผน สิ่งที่พวกเราควรที่จะระมัดระวังคืออะไร เพื่อที่จะไม่ให้พวกเราได้ก้าวพลาด เหมือนเฉกเช่นที่ผมเคยก้าวพลาดมา ผมกลับมองว่าเรื่องราวเหล่านี้ ถ้าเราจะไปฟังในคลิปอื่นๆในช่องอื่นๆมันก็ไม่ค่อยที่จะมีคนที่จะมานำเสนอในรูปแบบแบบนี้ แต่นี่คือเรื่องจริงเรื่องของชีวิตจริงที่ผมถ่ายทอดออกไป การที่ผมทำช่องแบบนี้ ก็ยังมีผู้ที่ติดตามชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ยอดวิวจะไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่กลับมีผู้ที่ติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเพราะอะไรครับ ท่านผู้ชมลองมองการนำเสนอของผมยืนอยู่บนจุดยืน ผมไม่ได้เอ็นเอียงเข้าข้างใคร ผมใช้เหตุและผล ทำดีผมชื่นชมทำไม่ดีผมตักเตือนเพราะอะไรครับ วันนี้เราต้องมองสังคมเราต้องมองเยาวชนมองท่านผู้ชม ว่าผู้ชมมาชมแล้วได้อะไร ผมไม่ใช่ว่าดีไม่ดีแล้วจะชมกันแบบไม่ลืมหูลืมตา คนที่จะมาชมพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไรครับ มันต้องมีสิ่งที่บอกได้ว่า เราชมเพราะอะไร มันเหมาะสมไหม มันสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างไร ถ้าทำแล้วมันเกิดปัญหามันก็ต้องมีการติเตือน มีการบอกกัน แต่ถ้าวันนี้สังคมไทย กลับไม่ได้มีใครที่จะมาคอย แนะนำหรือมาคอยเป็นกระจกส่องให้ หลายๆคนได้เห็นว่า ภาพที่ออกมาเนี่ย มันเป็นภาพที่เหมาะสมไหมมันเป็นภาพที่ถูกต้องไหม แล้วสังคมไทยจะยืนอยู่บน ความถูกต้องได้อย่างไร เหมือนกับที่ผ่านมา พวกเราเห็นใช่ไหมครับเมื่อเกิดความขัดแย้ง สังคมก็จะเกิดการ ให้ข้อมูล แต่ละด้านแต่ละคนก็จะเอาข้อมูลมานำเสนอเพื่อให้กลุ่มก๊วนตัวเองได้ประโยชน์ ซึ่งมันเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียวแต่ช่องหมอมานะจะยืนอยู่บนความถูกต้อง จะไม่ได้สนใจว่า คุณจะอยู่ฝ่ายไหนเพราะผมจะอยู่ฝ่ายที่ถูกต้องเท่านั้น คุณทำดีผมชื่นชมคุณทำไม่ดีผมตำหนิผมคิดแบบนี้นะครับ แล้วการที่เรายืนหยัดแบบนี้ มันได้ประโยชน์อะไร วันนี้ผมคิดว่าประเทศไทย มันจะต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง แล้วถ้าวันนี้สื่อสังคมออนไลน์ เป็นไม้หลักปักขี้เลน เอ็นเอียงตามกระแสอำนาจของผู้มีอำนาจ เยาวชนคนรุ่นหลังประเทศชาติ จะรู้ได้อย่างไรว่า อะไรควรอะไรไม่ควร เพราะฉะนั้น ต่อให้ช่องอื่นจะเป็นแบบไหน ช่องมานะศรีจันทร์ก็จะยังยืนหยัดอยู่แบบนี้ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ ผมเห็นหลายๆช่อง ผมเห็น บุคคลสำคัญของประเทศหลายๆคน วันนี้ออกมาทำช่อง YouTube ออกมาพูด ในช่องต่างๆที่ถูกรับเชิญไปพูด แต่ทำไมพี่น้องประชาชนไม่ฟังเลยครับ ทั้งๆที่คนเหล่านั้น เป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แต่ทำไมมาพูดวันนี้ กลับไม่มีใครฟัง หลายๆคนมองข้าม เพราะว่าสิ่งที่เขามาพูดวันนี้ มันเป็นสิ่งที่เขาควรจะทำเมื่อในอดีต แต่ด้วยความที่หลายๆคน วันที่มีอำนาจวันที่มีตำแหน่งมีวาสนา กลับไม่ทำ กลับมาคิดอยากจะทำมาแนะนำในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ตัวเอง ไม่ได้มีบทบาทไม่ได้อยู่ใน คณะบริหาร ไม่ได้อยู่ในสถานะ ที่จะชี้นำประเทศได้ มันก็เลยไม่มีใครฟังไงครับ ทั้งที่ คุณควรที่จะทำ เมื่อในอดีตสมัยที่คุณมีอำนาจแต่ การที่คุณไม่ทำเพราะอะไรครับ เพราะคุณไม่ได้ยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่คุณควรจะทำหรือสิ่งที่ถูกต้อง ไปกลัวกับเรื่องต่างๆ ไปกลัวกับคะแนนเสียงไปกลัวกับการถูกการที่ เขาจะไม่ชื่นชอบหรือ ผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆ เห็นไหมครับว่าพอมาพูดวันนี้ต่อให้คุณจะตำแหน่งใหญ่ขนาดไหน ประชาชนไม่ได้ฟังเลย ประชาชนกลับมองว่า วันนี้ ประโยชน์ที่ สังคมจะได้จากคุณคืออะไร ไม่ได้อะไรเลยครับเพราะที่ผ่านมาคุณไม่ได้ทำอะไรไว้เลย ต่อให้คุณมาพูดวันนี้ รัฐบาลก็ไม่ฟัง ประชาชนก็ไม่ฟัง เพราะเป็นการพูดที่ไม่ถูกเวล่ำเวลา การที่ผมพูดแบบนี้ผมต้องการสื่ออะไรครับ ผมจะชี้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดี ให้เราลงมือปฏิบัติและกระทำเลย ถ้าเรามากระทำ ในช่วงเวลาที่มันผ่านไปแล้ว หรือมาคิดที่อยากที่จะทำ หลังจากที่มันผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปนานแล้ว มันไม่ทันสถานการณ์ครับ สิ่งที่เราคิดวันนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำเมื่อในอดีต เพราะฉะนั้นการที่ผมยืนหยัดและทำคลิปแบบนี้ออกไป ทำช่องแบบนี้เพราะผมคิดว่าอะไรดีมีประโยชน์ผมพูดออกไปเลยครับ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไป เก็บไว้ ผมไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปคิดเหมือนคนอื่น เพราะการที่เราคิดแตกต่าง ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหรือหนึ่งวิธี ที่ทำให้หลายๆคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้การที่ผมพยายามที่จะ แนะนำผู้คน ให้รู้เกี่ยวกับวิธีการสร้างชีวิตสร้างอนาคต หลายคนก็อาจจะบอกว่า มาแนะนำทำไม ใครๆก็รู้หมดแล้ว ผมคิดว่า ประเทศไทยยังมีผู้คนที่ยากลำบากอีกเยอะครับ สังคมถึงเป็นแบบนี้ไงครับ ส่วนคนที่รู้แล้วผมไม่เถียงครับ ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จแล้วผมไม่ได้ว่า แต่การที่ผมพูด เพราะผมต้องการที่จะให้คนที่ยังไม่เข้าใจวิธีการสร้างชีวิต ซึ่งผมคิดว่ามีเป็นจำนวนมาก และแรงบันดาลใจที่ได้จากการที่มาดูผมเนี่ย ผมเคยผ่านความล้มเหลว ผมเคยผ่านปัญหาและอุปสรรคมาเยอะแยะ หลายๆ คนได้กำลังใจจากการมาดูช่องหมอมานะ เพราะฉะนั้นช่องหมอมานะก็จะเป็นช่องที่ยืนอยู่คู่กับสังคมไปนะครับ เดินคู่กันไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ เพราะผมเชื่อว่ายิ่งเราสร้างคนดีเท่าไหร่ ยิ่งเราให้ข้อมูลที่ดีๆ ยิ่งเราทำให้สังคมไทยมันดีขึ้น น้ำดีไปไล่น้ำเสีย สักวันหนึ่งนั่นแหละครับ จะคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชม คงจะเข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงออกคลิปสไตล์นี้ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ